ว่าจะไปตีกอล์ฟ ฝนตกค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่
จะพามาดูหลังจากฝนตก
แอนคำสุข Channel ค่ะ
นี่ก็ยังมีปรอยๆอยู่นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
มียังมีฝนตกปรอยๆอยู่ แต่ว่าจะให้ดูผลงาน แต่ว่าลมแรงมาก จะให้ดูผลงานว่า ผักของเราเป็นไงมั่ง ไป ไปดู ดูฝั่งนี้ก่อน ดูค่ะ ดูต้นทานตะวันของเราเอ็นเอียงไปหมดแล้วนะ ดู ดูจ้า กระป๋องน้ำก็ปลิวไปนู่นเลย กระป๋องที่เราใช้รองน้ำนะ ก็ปลิวไปนู่นเลย ดู ดูนี่ก่อน ใบ ใบมะกรูดต้นมะกรูดเรา โอ้ยเนาะ ดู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  ดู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 เธอทำ ลมพัด เดี๋ยวต้องไปเอาขึ้นละ เดี๋ยวจะต้องไปเอาเขาขึ้นแล้ว ยังตกไปปลอยอยู่เลยจ้ะ ดู ดูต้นพุทราเรา ก็โน้มเอียงลงมาแบบว่าต่ำมาก โน้มเอียงแบบว่าต่ำมากเลย ตกแรงมากนะ ตกแรงแล้วก็เอ่อ ลมพัดอะค่ะ ลมพัดแรงมาก แต่ว่าไหนเช็คดูซิว่าลูกพุทราเราหล่นไหม ว้าย ก็หล่นอยู่นะ ลูกหนึ่ง อุ้ย นี่ หล่นลูกหนึ่ง นี่ ดูค่ะ ต่ำมาก ดูเขาเอียงแบบว่า โอ้ ต้นเอียงมาก แต่ต้นนี้ไม่เป็นไร ต้นนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่า <laughs> ต้นนี้คือเอียงล้มแบบ โอ้ยเนาะ ลูกหล่นไปลูกหนึ่ง โอ้ย เสียดาย ดู หล่นไปลูกหนึ่งค่ะ แต่ดีหน่อย มัน มัน มันไม่หล่นเยอะ <laughs> ถ้าหล่นเยอะนี่ก็แบบว่า โอ้ย หัวใจสลายเลยนะคะ เออ กว่าจะปลูกได้เท่านี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค นะคะ เพราะว่าต้น ต้นเขาเล็กอยู่ เขาก็ <laughs> ดูไอ้ต้น โอ้แม่เจ้า ซุ้มดอกพวงชมพูเรา ว้าย ไม่เป็นซุ้มแล้วนี่ ไปดูไปดู โอ้ my goodness ไอ้ใหญ่ไอ้ชิวาวานะคะ ดู ไม่เป็นซุ้มแล้วจ้ะ เอาไว้อย่างนี้ดีไหมฮะ เออ ว้าย ลมพัดแรงมาก เออ ลมพัดแรงจริงๆ ซุ้มดอกไม้เราก็ไป ต้นพุทราเราก็ไป เอียง ลมแรงจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เนี่ย อืม ไหนดู ไหนดูฝั่งนี้สิ น้ำยังหยดติ๋งๆอยู่เลย โอ้ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเอียงนะ ซุ้มมะระของเราก็รู้สึกว่าจะเอียงนิดนึง น้ำก็ อืม อันนี้ก็ นะคะ ก็รู้สึกว่าเอียงอยู่ดู ดูไอ้โอ้น้ำ ดูแสดงว่า แสดงว่าฝนตกแรงมาก น้ำ น้ำนองเลยค่ะเพื่อนๆ ดูต้นอ๋อ ต้นมะเขือเทศเรา ดีนะเมื่อเช้าตัดลูกไปแล้ว ตัดไปสองลูกต้นนี้แหละ ต้นใหญ่ ตัดไปสองลูก โอ้ ดีดีดี ดอกไม้ก็ช้ำนะคะ โอ้ย เมื่อเช้าก็ริดใบเอ่อ ใบเอ่อมะระออกนะคะ เต็ม เนี่ยค่ะ อ่ะฟ้าร้องยังมีฟ้าร้องอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอ่ออันนี้ต้นมะละกอเราก็เอียงนะ โอ้ยเอ้ย ดึงขึ้นมา ดึงเขาขึ้นมา เออ ดึงเขาขึ้นมา เดี๋ยวก็จะ Can you hold my uh, this? Can you hold? I'm gonna put move this up. โอ้โอ้อย่าหักเด้อ
Did the wind blow?
Yeah.
Oh my goodness.
I think it's stuck.
Wow. You okay? Need help?
Okay. No. It just stuck. Ah.
Wow.
Oh, ow, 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 ow. Okay. Ah. It's stuck right here. It's stuck. Ooh.
No good.
The wind's blowing hard. Yeah. I think we have to tie it up this pole.
Yeah.
Yeah. Okay. Ooh. <laughs> ต้นมะกรูด ลมพัด ลมพัดนะ เราก็เอาขึ้นมาแล้วอุ้ย เนี่ยค่ะ แต่เออเดี๋ยวไป อันนี้ก็ต้นทานตะวันเรา